Ik ben er niet aan gegaan! Ik heb er al een foto van gegeven. Ik heb er al een foto van gegeven. Ik heb er al een foto van Yeah. Ik heb er al je foto van Ik heb er al een foto van gegeven. Ik heb er Talon Tip, wellies up with water. Kill two birds with one stone. What? <laughs> oh. you go. What? Right. of day. Okay, I'll go see what you do. I'll uh, tell okay. him to go come get a fish. I see now. แต่พี่หนเห็นพ่อใหญ่ไปจับจริงนี่อล่ะเพิ่นปดบ่ได้ไปเพิ่งว่าสะปดปดม่ได้ยืนหันมุมหน่แต่เพี้ยนอืมจุดเจ้าไปกู้กับแม่เ่อเด็กเดเอเดเออกบอเด้ก่อดอเ่เอ Him he gonna go look the tractor which way. We gonna go. Oh, That's why I'm not follow oh, him. I thought he was going to get no, dinner. not yet. He gonna go get bucket first, and he going <sighs> have a look first. But he tractor. I think he can drive out there and go down there. That's uh, he's a man who will know exactly uh, how to get his tractor. All right, I got to explain on. in Thai now. Everything what I say it all oh, in English for two minutes. Okay, so. ตอนนี้อันไอ้เพื่อนไปเบ่ง้าว่าสิงล่งทางไหนมองให้หน้านะจ๊ะสิมาไทให้อันไทหน้าสิบานเขาแต่ว่าบอกแล้วว่าสินให้ไปเอาป่าเพราะว่าพ่อใหญ่ปศดใดล <laughs> ้องไปเปียกซื้อล้องไปเปียกโดยที่ว่าปศป่าอไ,ได่ได้เอาเป็นตาม,มาพัานะสิปแบบไหนาอ่อ่ะ แอบม่นีละนี่เนียคเพียเซเดกราสแ้งงอนอันว่ามันเห็นแก้วอยู่นี่แก้วแตกที่นี่อันนึงฮารดพลาสติกยโกเฮียอันนั้นเอานบอไปล่องขนาดมันจะป็ยปงปปังไงก็บ่อกนั่งีอ๋อโอเคไค้พยายแอบรถจ้ะไอ้พี่ยาวรถไถมานี่ Eh? Kjell? Okay. You have to go down the mountain while he goes while he drives down, yeah. Huh? That's him to try look him to come here and then me to come. He way. ปกน่นา่ดโทาคาอยดนไปิุดด่างฟิชอันเอาปลาก้อนน่ะละปลาตะเพียนกะง่ายเยู่ปลาตะเพียนพันแบบสุดๆเลยน้ำไม่นอยอใส่แนวใส่ปลาปลาตะเพียน Ô pha, thomas, áp nầy bay, hãy đủ lắm. Ok. Did you go in together? Yeah. I like yeah

ก็กู้เลยนั่นแล้วเพราะว่านั่นไอแม่ข้มากเขาสิลงไปทางไหนก็บบลูไงจะเสียโรคอีกคือเก่าเครื่องอีกไหมกู้เลยคือนจะเอามาไว้ตาหมองมุมนี่ซื้อเอ้ใหญ่มากหมูล่ะเพราะว่าเราคิดว่าเข้าเจ้าสีเฮ็ดมุมนี่ดอกเอาเอาติดไปนี่จ้าบัต้าบัต้าป่ามันตื่นนั่นรถแม่ข้มันแรนต่ำแต่ด่างไงเอาไว้มุมนั่น เจ้าสุภาพตุเทพนะแนสเอาอันมุ่งจะคอหนะเฮีย when uh, I think he, when he start he gonna do that I n e uh. so m คิดว่าน่ะค่ะคิดว่าน่ะจ้ะคิดว่าแม่ข้อสิบไอเริ่มมุ่งนั่นเนาะมุ่งนั่นจ้ะ well enough for what your mom dad

ปัญญาานด่างมันสีเดียวกันกับป่าชั้นเดียวไปเห็นเลยไปสันว่าฉันปดมาได้เลยไปสันว่าได้เอาเป็นตาว่านีา่หืม นี่คือกำลังปดป่าได้ใช่ไปดป่าอยงต่างท่นนี้ท่นยืก็คฟิชพิควาสุภาีก็อมูฟดโอดเอ็เอเดนัสดัเว่ฉันฉันจกั้ไมฉันจะกั้วไมฉันกั้วใไหมฉันั้วใ่ไหม Go that way, yeah, this way, go nah. Go way on? Where is it? Where? <laughs> no, I don't want you to climb that way before. I'll just swimming. go here. You can swim in. swimming. You just jump and swimming. nghỉ <laughs> ngơi, coi y e yeah, uh. c a e o เส้นนี่สกูออกเส้นนี่มันติดแล้วเสียวเสียวเ้นไมนกลาเปนแขึ้นแล้วจตันเวัแล้วนั่งว่าให้ให้นั่งว่าความคิดจให้ให้เสกลางต้นมุมนี่ไหมว่าให้กลางไปไกล เพราะว่าขาเจ้ามันยะยานมันเนินกีดขวางเราเสได้ลงอีกเอาเอาตะมุ่มดีไว้เพื่อตานปลาซื้อม่เสี่ยงอก็เดยไปทาดินก็ตะมุ่สวยอืม เท็ดเ็ดปลาส้มกระแทบได้เนาะแต่ว่าก็คือว่าละแม่เพิ่นกินอันย่าเพิ่นกินอันอันของสมของดอกบ้าได้จ้งน้องนี่กันปลาไลได้จ้ะน้องนี่อตัวปลาไหล Yeah. Let's mm. see how big. Well, we spent a hundred thousand baht on fish food, so not bad, day. Eh? I'm going to empty my wellies and I'm going to walk back to you. Show for camera, please. Oh, sorry. Go on. Hang on, can we take it out? Yeah. I've got my glasses. So we need to take it out. I'm taking it out. Okay. Dinner. No good staying here, because it just, it'll be cooked within 10 minutes. Mhm. Mm get it home, get it in the pot. Your mom and dad can have breakfast. Kan jij daar bij neer?

của ma là đang bơi đang xịt anh anh bot okayสวัสดีครับ hello hello what you doing yeah we got two now i've given the one to your mom you talking con lang this is a thai style yeah anh khác hết đấy ัดด้าด่างไ่ด่างเส้นใหญ่โว้ยด่างสินนั่นแหะฮะต้องมีเทนกกัปด้องมี้ว้ยไฟกระสีดึงพวดเลิแล้วไฟไม่ได้าอันันมาานี่้กาห้ันหมคุณ้องกามใหันถอดเ็ตไเอาลงอย่าลอยวะใ่ปในขณะที่เขาทำ No, it's fine. You got a bucket of water there. <laughs> we now uh, have delivered fish and come back. we a bucket. we <laughs> uh, okay. uh, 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 a, a bit too fast. Didn't even see that. We're that fast. Can you pick it up out the bag? It's so big. so that I don't know Yeah, yeah. All we can see is a bag, yeah. That's cool. Okay. Okay. So that's uh, now we've got a, a supper. Two. Two. Out of all Not bad, is it? Uh huh. How long have we had it? Uh, four years? Four years. We're doing well, aren't we? Yeah. Okay. Drum. Bye.